โอเคเป็น3 player อ่า
พี่เรียกก่อนเลย
พี่เลือกก่อนเนาะ
ใช่ใช่
พี่เป็นโลนจ้าตาลิบันนะคนที่สอง
พี่มิ้งก็ได้
คนนี้
คอเด็ด
เขาเด็ด
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เด็ดบาย เอาเป็นมีเดียม20สัปดาห์ แข่งขันไปเลย แบบเราเผื่อได้ไปแวะร้านค้านั่นน่ะ ร้านค้าแม่มดอ่ะ
อืม
นี่ใครก่อนอะ
นี่ใครเรียกตัวเนี้ย
หนูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มิงมิงมิง
เฮ้ยไม่เคยเล่นอันเนี้ย ไม่เคยเล่นนะอืมไม่
ไม่เคยเหรอ
อืม
เคย
นั่นแต่แบบไม่ใช่นะ
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดูพี่จะเสกของใส่น้องๆ
เฮ้ย
เลือกแป๊บ อันนี้แล้วกัน
เป็นพาสลงอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ขอบเดนสการ เดี๋ยว
ข้าวอาจจะเน็ตกากหรือเปล่าแต่เป็นภาพมันเบลอๆบางที
ใช่เหรอเออหนูว่าน่าจะใช่
<laughs> น่าจะเอาเลยคอเด็ดเล่นเลย <laughs> คอเด็ดเด็ดบาย อันนี้ช่วงที่ยังไม่ถูกดึงเข้าไปในโลก
<laughs>
ต่างมิติ
ใช่ อันนี้ เออ
เห็นแค่เล่นหุ้นตั้งแต่เกิดว่ะ
ใช่
ก็จะโหดเกินอ่ะนะน้อง
อืม
ๆ
เป็นการลง
ก็ไม่ลืมที่จะกินข้าวนะครับผม
ใช่
ไม่ได้เล่นนานว่ะเดี๋ยววอร์มมือแป๊บนึง มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
สอง
200
ศูนย์บาท
พี่เล่นนี่เลยพี่เล่นรถเลยซื้อรถประจำทางเลย แล้วพี่ก็จะแบบทำงานเป็น
<laughs>
นี่แล้วกันแบบทำงานพาร์ทไทม์ พี่ก็แบบไม่ต้องเดินนานอ่ะ ทำที่เดียวอยู่ที่เดียว
มีรถ
กูกดแบบไม่สนใจโลกอ่ะ <laughs> ในตาของมิงมิงลืมกินข้าว
พี่
เป็นไร
ไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือใช่ไหม
ใช่ใช่
เรียน
งานไม่ทำเรียนอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่มีเงิน
ลืมไปไม่ได้ทำงานที่นี่
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันทาง
เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด
เดียวกันมันทางเดียวกัน
อย่าโจรอย่ามาปล้นนะโอ้
นอน
เปิ้ลอะไรเปิ้ลอะไรมีตังค์ถึง100อ่ะเราอะ
ลิ้นพัน
เอาพี่มิ้งมันไม่หมดเวลา
อ๋อ ดีแลกอ่ะ
<laughs> นิดเดียวก็เอา อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มีกิจกรรม เสียตังค์เกิดขึ้นระหว่างสัปดาห์
อืม ไม่มีเงินเรียนอ่ะ50
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออทำงานทำงาน
เอาว่ะฝากตังค์ทันทีครับผมจังหวะนี้เป็นคนไม่ชอบพกตังค์ครับผม
เอาเอา
อ่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะชอบขับรถเข้าสู่พายุหมุน อืมเราต้องเปลี่ยนเมนูบ้างนะครับเพื่อสุขภาพเนาะ อืมกดไม่บรรยะมันยัง ยา
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
อืม
นอเขา
อุ้ย
อยู่ๆก็มีเงินไหลๆเข้ามาครับผม
เรียกว่า เขาเรียกว่าไปเล่นเว็บออนไลน์มาได้ตังค์ฟรี
อือ
<laughs>
เดี๋ยวๆๆๆไม่ต้องกินข้าวอะ ฝากเงินก่อนเดี๋ยวโดนปล้น เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆๆเอามาก่อนกินข้าวกินข้าวอย่าเพิ่งอย่าหมดอย่าเพิ่งหมด
ค่ะ
โอ้โฮ
ทำได้ดีนะน้อง
เยี่ยม ได้ไง
เหมือนได้ตังค์มาก็ไปเสียกับ การละเล่นของเราอะ
อ่ะกิน
<chuckles> ค่ะพี่ไม่ซื้ออะ
เดี๋ยวค่อยซื้อพี่มีจุดมุ่งหมายเอง
อืมถ้าว่าคนประหยัดเห็นของลดราคาก็ไม่ซื้อ
พี่ นี่เขาจะเลี้ยงสัตว์ โอ้ซื้อ
ซื้อแหลกซื้อแหลก ตังค์ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวโดนปล้น
เออพี่หมีไม่ต้องไปฝากกับก็ใช้ให้หมดเลย
อ่าอีกคิดเดียวเอง
หิว
เจ้าหนี้มาแล้ว
เฮ้ย คนนี้
อะไร กินน้ำก็ได้อะ
<laughs> กินน้ำ ทั้งสัปดาห์ไม่ทำอะไรกินน้ำ
อา อยากไปจ่ายหนี้ก่อน หนี้เยอะเกิน แล้วไปไหนดีอะ
<laughs> ถามพวกพี่พี่ก็จะบอกว่าให้อยู่บ้านพักผ่อนนะ
<laughs>
<laughs>
โอเคพักผ่อนก่อน
โอเคตามสูตร
<chuckles>
อืม นอนกัน แล้วก็ไปทำงาน
นอนนิดนึงนิดนึง
ใจนี่ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยเรียน หนูก็จะซื้อ หมา
ว้าวประหยัดเกิน
โอ้
อ้าวไม่มีตังค์กินข้าว
กินน้ำไปก่อนละกัน
โอเค เลย เจ๊
ค่าเช่า ไปเล่นบ้านผีสิงเฉย พักผ่อนจากที่หนึ่ง92เฮียไปทันปะวะ อุ้ย ข้าวภาพกระตุกมากเลยอะข้าวเน็ตกากอะ
อาจจะใช่
เฮ้ยตอนนี้ดีขึ้นแล้วนี่ภาพอะใช่ป่ะ
อืมดีขึ้นละ
น่าจะบางช่วง
อืม น่าจะเน็ตกากบางช่วง เปลี่ยนงานดีกว่า ไปเป็นอะไรดี อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยความกระตุกเริ่มมา อื
<laughs>
มอันนี้
ไม่ได้
ทำงานไหนดีห้าง ทำงานห้างก็ดีนะ ทำงานห้างดีกว่า เดี๋ยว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  ห้างมัน5 บาทเองอ่ะอุ้ยมีคนกระตุกเกินอ่ะ
อืม
<laughs> อุ้ยอุ้ยกดไปได้เลย อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่อ่า ต้องเสื้อเหรอเสื้ออะไรอ่ะ เสื้ออะไรไม่รู้แต่ไปซื้อก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ความกระตุกนี้มันอะไรกัน อย่าลืมที่จะให้อาหารแมวนะครับผม
เสื้อ
อืม เดี๋ยวเรายังไม่มีอะไรเลยอ่ะได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตอนนี้ข้าวแบบคำนวณเรื่องการเงินเศรษฐกิจได้ดีมากๆอ่ะอืม
จริงเหรอ
โหดเกินโหดเกิน เราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป
ซื้อแมวไปแล้วใช่ไหมเอาเราไม่ใช่นี่หว่า
ยังน้องยัง
เข้าเข้าเข้าสิ
จะโดนหลอกซะงั้น
<laughs> อ๋อ ทำอะไรทำงาน
ทำงานที่แบงก์อ่ะก็รวยแบบนี้แหละไม่แปลกหรอก
ใช่ใช่ใช่ โอ้มันแพงจัง นี่ไป
แพงก็ไม่ต้องเล่น
อี พักผ่อน เอ้ยเสื้อขาดนี่หว่า
<coughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปเจอ
อยู่ก็เจอเงิน
เจอเงินในอะไรเขาเรียกว่าอะไรรถเมล์ อืมประสบการณ์140 ติดค่าเช่าเยอะเกินติดค่าเช่าเยอะเกิน จ่ายไม่ทันอ่ะ ไหนก็มาละ200
เอาละ
สวยงามสวยงาม นั่น นั่น คนนี้ก็แบบไดเอทเกินอ่ะอืม
อืม
ก็ผอมอะครับ
ของเรากี่สัปดาห์นะ
ผอม 20 สัปดาห์
โอ้โหโอ้โห20เอง
หมูแตกบอกเลยแพ้
ไม่แพ
ฟุ่มเฟือย้มาก
เราเพิ่งเริ่มได้7 สัปดาห์เอง
จากไหนเนี่ยไม่มีเงินซื้อเสื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเงินหายไปไหนหมดนะ ไป
เอาไป
เอาไปเล่นหุ้นหมด
ซื้อ
เล่นหุ้นหมดตัว
มันมีเท่าไหร่อ่ะ16 บาทซื้ออะไรได้บ้าง
<laughs> พักผ่อนอยู่บ้านครับน้อง
เรียนก็ไม่ได้อัน ก็คงต้องนอน
เอาละเกมพลิกครับผมเกมพลิก <laughs> ดีจังเลย
อยู่ๆเกมก็พลิกโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
<laughs> ก็ดูเสื้อดิมันขาดเสื้อ
อืมเกมพลิก จากคนรวยกลายเป็นคนจนได้ในพริบตา เชี่ยลืมซื้ออาหารแมวไม่เป็นไร น้องอดไปก่อนนะ
อืม
อืม <laughs> กินเป็นไฟเยอะไง ได้ไดเอทไม่พอสุขภาพก็แย่อีก
<chuckles> อย่าหาทำ
<laughs> อืม ไม่ให้อาหารน้องไงน้องเริ่มเศร้าแล้ว
<laughs>
ดูแบบตั้งใจดูแบบตั้งใจ มันถอนก็ตรงไหนอะ
นั่นน่ะใช่ใช่ใช่ฝั่งนั้น
ตอนนั้นอะ
ดูแบบตั้งใจ <laughs> ทำงานไหนนะ200โอเค ต้องไปซื้ออาหารแมว พี่เล่นงานละ พี่การงานดีเกินอ่ะน้อง
เออคนนี้เขารวย
อืมอืมอืมใช่ คนรวยเป็นคนรวย
ๆคนรวย พี่ก็ต้องจัดของดีให้น้องแมวสุดที่รักของพี่อยู่แล้ว แล้วก็แบบ
กินเลย
คนแบบคนมีตังค์อ่ะอืม
อืมคนมีตังค์อ่ะ
อุ้ยอุ้ยน้องหน้าบูดเหรอ
ทั้งชาย
<laughs> เย่ เงา แวะแวะแวะ อือมันต้องอย่างนี้อื้อ
หิว
ไปข้าวก็กินอย่ามามั่ว
ใช่เหรอ
กินนี่หนูกินนะ
กินอะไรกินน้ำหรือเปล่า
โอ้ย ออกกำลังกายก็ออกด้วยซ้ำไปอ่ะ เลยนะลูกแม่
ทำไมชีวิตเรามันสั้นจังเลยอะมิง
นั่นดิโคตรสั้นเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย
น่าวันเกิดน้อง
อุ้ย
นี่น้องยิ้มแล้ว อืมไอ้เต้า ยิ้ว
<laughs>
ทำอะไรดีวะวันนี้ อยู่เฉยๆนอนอยู่บ้าน
รู้เลยตะโอบรู้ละคอ
อืม
ยัดเยียดให้
แปลกๆนะแปลกๆนะ
อืมเขากินของดีอ่ะพี่ข้าว
วู
ใช่ใช่
้ คนไม่อยู่ไม่กินที่ดีน้อง
ตาหนูได้นี่หว่าลืมเลย อะไรเนี่ยออกกำลังกายเราก็ออกอะครับ
กินเป็นฝ่ายเยอะใครเขากินทุกสัปดาห์แล้ว
กินน้ำเปล่าก็ผิดอ่ะเงินไม่มีนี่หว่า
น้ำเปล่าเขาให้กินข้าว
โอ้โห
เกมพลิกจัดอ่ะอืมช่วงต้นเกมอ่ะแบบมีคนนำตู่เลย วิกำไรแล้วกูก็ได้คืนมา what อะไรเนี่ยดูมา
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
<laughs> มีฝ่ายเยอะมีฝ่ายเยอะ ประสบการณ์300แล้ววะ ดูดิ300ทำอะไรได้บ้างวะ อืมต้อง400
โอเค
พวกนี้เขาแบบเขาไดเอทเกินอ่ะอืม
เปล่าไม่มีเงิน
<laughs>
กินหรูเลย
เอาเลยพี่ข้าวโอ้โหหรูจ้า
อะไรไม่ก็นี่
อ้าวสัปดาห์นี้จ่ายอ่ะ ค่าห้องไม่สนเล่นหุ้นไปก่อน
อืม
ไม่นะเหมือนแผนล่มตั้งแต่ตอนกลางเกมแล้วว่ะ
ไม่น่าไปแบบลงทุนอะไรเยอะเลย
ลงทุนเยอะเราอ่ะ
เฮ้ย
นี่ดูเสียเสียตัวจริง
เออ
ถึงตังแบบจะพกติดตัวไม่เยอะเว้ยแต่แบบเราอยู่ในความ พอดีอ่ะ
อืมู
เยด โคตรคม
ใช่
คมยิ่งกว่ามีดบาด อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
กดเกินกดเกินไอสัตว์ไปทันไหมนะแอนแอน ไอ้เหี้ยทันล่ะ ทันแบบ
โอ้
พอดิบพอดีอ่ะน้องๆทำไมหรอ ไอ้เหี้ยสมัครงานใหม่ไม่ทันไอ้เหี้ยเสื้อขาด
ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรมีตังค์อยู่ในธนาคารเดี๋ยวค่อยไปถอน มาซื้อเสื้อ คือแบบ ก็มีผิดพลาดกันบ้าง
อืม
มันเกินแผนไปนิดนึงนิดนึง คือแบบเห็นเงินแล้วแบบมือมันสั่นอะ ข้าวไปกินเรียนอย่างเดียว
กินแล้ว
อ๋อกินแล้ว
อืม ใช่แล้ว
อาหารหมด โอ้โห
ไม่จ่ายค่าห้องก็โดนไป70ภาษีแล้วกัน
น้อง ข้าว ไม่เอาไม่มีงั้น โอเค
นี่พี่แบบชีเปลือยเลยเว้ย
<laughs> โอ
แหม้ มึงไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอแหม
<laughs>
เอามาสัก100ดิ เออกูเดินอย่างนี้แหละทั่วเมืองกูเดินอย่างนี้แหละ เท่าไหร่อ่ะเราต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อปกติ อืม ต้องไปซื้อเสื้อก่อนแล้วกันสินะ เวลาเหลือเยอะเกินอ่ะเออแบบ ไปกลับไปกลับอ่ะ
ค่ะดีดี
<laughs> เฮ้ยเสียงมันสั่นๆ อืม ทำงานแค่นี้พอแล้วเราก็แบบเดินเล่นทั่วเมืองก่อน เอ้าก็เสื้อปกติแล้วนี่
ไม่เสื้อต้องไอ้นี่
แคชชวล
อ๋อ ไอ้นั่น
อ๋อ
ลีลี
มันบั๊กเหรอหรือไง
ไม่ใช่
คือไงอะ
ใช่หรอกลับไปดูที่ร้านเสื้อใช่หนู
หลอง จริงๆมันแคชชวลแล้วเว้ยเกมแม่งบั๊กอีกแล้วพี่เคยเจออยู่ตอนพี่ไปเล่นปีที่แล้วอะ
ใช่หรอ
อืม ทำงานนี่ก็ได้เห็นไหมเซมิ
รวยกว่า
เสื้อก็ผ่าน
มันต้องเป็นเสื้อไอ้นั่นอ๋อ
เอาวะ ไอ้เหี้ยกูก็ใส่เสื้อ
เออก็ถูกแล้วนี่
เออ
เดิม
เออ
เกมมันเป็นอย่างนี้แหละ พี่เคยเล่นอยู่ปีที่แล้วอะไอ้เหี้ยคือแบบพี่ซื้อแบบเสื้อตามตรงสูตรเลยเว้ยพี่เช็คแล้วเช็คอีกอะลอง test กับเพื่อนอะแต่แม่งก็ทำไม่ได้เว้ยเกมมันเป็นอย่างเงี้ย หรืออาจจะคนงานเต็มนี่แหละเราไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษอะ
อืม
อ๋อ
ตำแหน่งมันเต็มหรือเปล่า
ใครมันขโมยเงินไปวะ รั่ว
พี่ว่าตำแหน่งมันอาจจะเต็มไหมพี่เลยไม่สมัครงานไม่ได้
อ๋อ
เกมไม่ได้บั๊กหรอกเราแค่ไม่อ่านอังกฤษ
ใช่
เนี่ยเวลาเราสมัครงานเนี่ยมีโอกาสที่คนงานจะเต็มไหม
อืม แป๊บนะ
ทำงานเป็นผู้จัดการ KFC ดี รวยนะเว้ย
โอลีคุย
เนี่ยเหรอ ไม่
กระชูโค
อันนี้ก็ได้ใกล้บ้านดี
บุชเชอร์
จะไปไหนต่อเรียนแล้วกันนะเฮ้ย ลืมกินลืมกินกินก่อน อืม
กลับไปนอนกลับไปนอน
ให้ความรักลูกยังวะ
ได้แล้วแต่ไม่มีอาหารอ่ะ
โอ้ยลืมให้อาหารอย่าตายนะลูก
<laughs>
เลี้ยงตายอีกแล้ว สามตาติดแล้วไงตายเนี่ย
เออ
อุ้ยหุ่นตกหุ่นตก
เออลืมซื้อเสื้อ
อืม ทำอะไรดีนะวันเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรก็ได้มั้งแบบอยู่เฉยๆก็แบบมีตังค์ใช้อะ
อือฮึ
<laughs> ตอนนี้มีคนแบบกำหมัดแล้วอะรู้สึก
<chuckles>
<laughs>
<laughs> อุ้ยมือลั่น ทำให้หน้าแต่กำหมัดมากขึ้น
<chuckles>
ของเราเหมือนกันเลยพี่มิ้งไอ้นั่นอะ
คอยดู อ่าอะไรเหรอ
แถบค่าต่าง
<chuckles> เออว่ะ แต่หัวใจพี่ข้าวเยอะกว่าพี่นิดหน่อย พี่น้อย
ๆ
อืม ทำงานที่ห้างเนาะ อ๋อต้องเรียนกระเป๋า800
ซื้อยังอะ
ลองดิพี่ข้าวลองไปดวงตาดิ
เออว่ะพี่ลืมเลย
มันช่วยได้อะไรอ่ะ
มันใช้ มันใช้สุขภาพแล้วก็จะใช้ความสุขในการแลกเล่นเวทมนต์
อ๋อ
อู้
เอาไว้แกล้งเหรอ
เฮ้ย นี้
อันนี้ทำให้ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งช้าลง
นี้สโล
โอ๊ยอย่า
ใช่ละ อันนี้มันเป็นทั้งทีมหรือว่าเอ้ยทุก
ขอร้อง
ก็ลองกดดูก็ลองกดดู
คนหรือว่า
เอาอันอื่นได้ไหม
<laughs>
หัวใจก็ได้
หัวใจเสียสุขภาพนะ
อ๋อไอหน้าคนก็ได้ไอสตรีทเอาอะอ่านถูกปะวะเนี่ย
แบบ พี่เจ้าอันนี้
เอาดิเอาดิ
อ๋อ
อ๋ออันนี้เราควบคุมคนอื่นได้เหรอใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่นะวะ
อ่านดิภาษาอังกฤษอะ
อันนี้ เออขี้เกียจ
<laughs> ใช่ ร้อยเดียวไม่แบบร้อยเดียวคือขนหน้าแข้งไม่ร่วงอะ
โอ้ โห
ขี้โม่นะขี้โม่นะ
กิโมกิโม
เอาไปเลย100
ดูดิดูเห็นหลอดไหมเห็นหลอดม่วงไหมเนี่ยเห็นหลอดม่วงไหมน่ะ
โอ้โห เห็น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 
อุ้ยใครมากดเนี่ย มีคนแกล้งน้อง
<laughs> ไม่ใช่พี่นะ มีอยู่คนเดียว
เห็นหลอดม่วงไหมมันลดลงแบบเร็วมากขึ้นนะเว้ย ไม่ใช่ปัญหาเว้ยพี่โดนของพี่ก็แบบ ปกติพี่จะดอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆเว้ย
อ๋อ ถ้าคนรวยอะเนาะ
คนเขารวยอ่ะเออเราทำอะไรไม่ได้อะพี่ข้าว
คนรวยมีอำนาจ
เออ
<laughs> วันนี้ทำอะไรดีนะ ก็กินเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่เคยกินอ่ะ
นี่
อืทำงานก็แบบมีตังค์ชั่วโมงละ11 ดอลน่ะเออเยอะจัดอ่ะ ทำงานไหนวะกู
ดี
อืม
ลืมละ
เออดี
อืมอืมอืม
อืมคนจริงเขาไม่พูดเยอะ
อ่า
เออใช่คนจริงเขาไม่พูดเยอะ
เย้คนจริงอ่ะคนจริงเต็มเกมเลย
อืม อืมแต่ก็แพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ตาแรกอันนี้ตาแรกเฮ้ยได้กำไรว่ะ
อะไรวะเนี่ย อุ้ย
เอากำไรทั้งหมด
ค่าเช่ามาอีกค่าเช่ามาทำไม
ไม่ต้องจ่ายหรอก
เอากำไรไปจ่ายค่าห้อง สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ใช่ใช่สนิส
พอเป็นแบบพิธีการ เอาว่าอย่างนั้นก็เรียนเท่าๆพี่นะเว้ยเฮ้ย
<laughs>
น้องวี
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะอุ้ย
โอ้ยกำไรอุ้ยกินเยอะไงกินเยอะ
เอ้ยเยอะ
ก็โอ้ยขาดทุน
เออ อืม
ขาดทุนอีก <laughs> เมื่อกี้สัญญาณไม่ดี มันขึ้น
อ๋อ
เล่นแบบมีอีโก้
สัญลักษณ์สีส้ม
ไม่กินเหล้าจ่ายไป
เล่นแบบมีอีโก้นะ
ๆซื้อรถ
เพิ่งมาซื้อ
ซื้อรถอะไรตอนนี้
ไหนๆก็สัปดาห์สุดท้ายละ
แอน
ไม่เนี่ยไม่ถึงโอ้
หมด ซื้อรถสัปดาห์สุดท้ายขอร้องเลย นี่ทำอะไรเนี่ยเสียตังค์ฟรีค่าเช่าใครเขาจ่ายกันสัปดาห์สุดท้าย
ใช่ใช่เขาไม่เออหนูจ่ายทำไมวะ
ทำอะไรดีในสัปดาห์สุดท้าย ตังค์มีเท่าไหร่เนี่ย ก็ฝากไป800อืม ไม่ต้องกินหรอกข้าวสัปดาห์สุดท้าย เอาตังค์ไปลงนี่ดีกว่า พอแล้วมั้ง
ดูกัน
โอ้แพ้อะบอกเลย
พี่เป็นผู้จัดการห้างเลยนะเว้ย
โอ้โห
<laughs>
อ๋อ โอ้โห พี่มิงอะได้ที่สอง
ได้หรือเปล่าต้องรอดู
โอ้โห
คาเดต
อ้าวไม่มีใคร
เอาไม่มี หนูก็ว่าหนูกินเยอะนะ
อันนี้ท่องเที่ยวใช่ป่าวะ
เยี่ยมเยี่ยม
มันคืออะไรอ่ะ อันนี้หุ้น
รีแลกซ์รีแลกซ์ หุ้น
อ้าวจบแล้วเหรอ
อ้าว เยี่ยมอย่างน้อยก็ไม่ใช่ที่โหล
<laughs>
ขอบใจ ดับเบิลลี่
เดมันนี่ เอาล่ะคุณผู้ชมใค้รที่ชอบคลิปเกมนี้นะผมใช้ชีวิตแข่งกันนะครับปั่นๆนะครับผมขี้โม้ใส่กันก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอ
Subscribe กดติดตามนะผมเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับผมนะบ๊ายบาย
ค่ะ